Touch my.
สวัสดีกันด้วยนะครับ พบกับ ZYSLACKER กันอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็ มาเล่น Clash of Clans เนี่ยครับ นี่ไม่ได้ทำอะไรนะครับแบบมันดูเฉย ดูวอลนะครับ นี่ครับ เปลี่ยนแปลงไปเยอะนะครับ หมูเวล4นะครับ เหลืออีก12 วันเวล5นะครับ ทำให้มาดูมาจะมาให้ดูวอลอย่างเดียวนะครับไม่ได้ทำอะไร นะครับ เราเกือบชนะหมดแล้วนะครับ บ้านผม วางแผนอย่างดีนะครับมีคนตีได้ดาวเดียวเองครับ ได้แค่ดาวเดียวเอง เนี่ย เก่งขนาดนี้ได้ดาวเดียวครับ เขาจะมาปล่อยตรงนี้ครับผมจำได้ ตรงนี้ปล่อยอะไรวะ ตรงนี้ นะ ได้ดาวเดียวนะครับ ได้แค่ดาวเดียวนะ อุ้ย นี่ครับนี่ น้ำยาใหม่นะครับโอ้ดูดิ ลายเท่มากครับเนี่ย นี่ครับ เป็นน้ำยาลายใหม่นะครับ ดูบ้านแรกนะครับ มาดูสองดาวนะครับ ตัวเขาอัพจนเกือบเต็มหมดทุกอันแล้วนะครับ เขารวยแน่เลยคนนี้ ดูดิครับดูน้ำยาเขา เขาเพิ่งจะอัปเดตมาทำไมมันเต็มเร็วจัง โอเค ดู ได้สองดาวนะครับ โอ้ยดูดิ เยอะมากเลย บ้านนี้นะครับเขาตีได้ห่างกันแค่อันเดียวนะครับ สองดาวเท่ากันเลย 6 8 6 9ครับ เนี่ยครับ มากผมคิดว่าถ้าเกิดตีตรงเนี้ย มันใกล้บ้าน ใครมังกรมาให้ก็ดูนะครับแคนผมดีดี ตัวสีม่วงนี่เก่งมากเลยนะโกเลมผมเนี่ย ผมคราวนี้ผมก็ รอแต่เนี่ยนะครับ เราโบนัสอย่างเดียวก็ชนะอยู่แล้วแหละมั้ง ไม่รู้จะตีบ้านโบนัสหรือเปล่าครับ มาสุดท้ายง่ายมากนะครับ เหมาะสำหรับตัวที่กาก เฮ้ยแต่นี่ไม่กากนะเนี่ย ทำไมมาตีบ้านนี้นะ ตัวเก่งนะเนี่ย เก่งนะเนี่ย มาตีบ้านนี้ได้ไงวะ โอ้ มันเก่งเลยตัวนี้ มาตีบ้านนี้ได้ไงวะ ตีบ้านนี้ได้อย่างไร ไม่ปล่อยฮิววะ เนี่ยบ้านเนี้ยแบบง่ายๆกากๆมาตีทำไมวะ น่าเหลือคนอื่นตี เราดูคนสุดท้ายบ้านผมนะครับ เขาไม่ได้ตีครับเขาไม่ได้ตี แล้วคนสุดท้าย น่าให้คนนี้ตีนะ เนี่ย ตัวเหมือนกันเนี่ยน่าให้ตี มีน้ำยาตั้งเยอะน่าจะให้คนอื่นตี บ้านนี้ง่ายๆนะ ต่อนะครับ ส่วนมากพวก คนใหม่ๆครับเอ้ย พวกคนที่เล่นนานๆแล้วส่วนมากจะใช้โกเลมหมดนะครับ แต่บางคนถนัดอันไหนก็ถนัดอันนั้นครับโกเลมเนี่ย มันได้แค่เอาโบนัสอย่างเดียวครับมันไม่ได้พวกดาว2ดาวนะครับ มันจะรอดได้ไงวะ ไม่น่ารอดนะเนี่ย โอ้เหลือแค่นี้ไม่น่าจะรอดเนี่ย ได้ได้ไงวะ ครับ ก็ขอจบกันเป็นเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ